สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาอธิบายโจทย์คณิตข้อ แปด กันนะคะ จากโจทย์บอกว่าข้อมูลกลุ่มตัวอย่างนะคะ ชุดหนึ่งมี ห้า จำนวน ถ้าข้อมูลชุดนี้มีฐานนิยมเป็น หก มัธยฐานเป็น แปด พิสัยเป็น สิบ และมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น สิบ นะคะ แล้วส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของข้อมูลชุดนี้เท่ากับเท่าใด โดยที่ให้ สูตรนะคะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมาค่ะ อย่างแรกเลยเรามาดูค่ะว่าโจทย์ให้อะไรเรามาบ้างนะคะ โจทย์บอกว่ามี ห้า จำนวนค่ะ แล้วก็ให้ฐานนิยม ให้มัธยฐาน ให้พิสัย ให้ค่าเฉลี่ยมาค่ะ อย่างแรกเลย โจทย์บอกว่ามี ห้า จำนวน เราก็ต้องมาดูกันค่ะว่าใน ห้า จำนวนนี้มีเลขอะไรบ้าง เอ่อ อย่างแรกเลยนะคะ ขอเขียน ห้า จำนวนก่อนค่ะ ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กำกับไว้นะคะ เพื่อที่เราจะได้หาเลขง่ายๆนะคะ ว่าเรามีเลขอะไรบ้าง ต่อไปเรามาดูกันค่ะว่าโจทย์ให้อะไรเรามาอีก ก็คือ เขาบอกว่าข้อมูลชุดนี้มีฐานนิยมเป็น หก แสดงว่าฐานนิยมก็ต้องได้รับความนิยมใช่ไหมคะ พอได้รับความนิยมก็ต้องมีมาก มีมากก็เท่ากับว่าเราจะมี หก สองตัว แต่เราไม่รู้ว่าเราจะเขียน หก ไว้ตำแหน่งไหนนะคะ ก็ให้คิดไว้ก่อนค่ะว่ามี หก สองตัว จากนั้นเขาบอกว่ามีมัธยฐานเป็น แปด อ่า ทีนี้เรารู้แล้วค่ะว่าค่าที่อยู่ตรงกลางเนี่ยค่ะ เรียกว่ามัธยฐาน ก็คือตำแหน่งที่สาม เราก็จะรู้แล้วว่าเป็น แปด ทีนี้เราก็จะรู้แล้วอะค่ะว่าเราจะเขียน หก ไว้ตรงไหน ก็คือจะเขียน หก ไว้ตำแหน่งที่หนึ่ง และตำแหน่งที่สองค่ะ ต่อไป เขาบอกว่ามีพิสัยเป็น สิบ ใช่ไหมคะ จากสูตรพิสัยก็คือจำนวนมากที่สุดลบกับจำนวนน้อยที่สุดใช่ไหมคะ จำนวนน้อยที่สุดของเราก็คือ หก และพิสัยก็คือ สิบ แล้วเลขอะไรล่ะคะที่บวกลบกันแล้วได้ สิบ ก็ต้องเป็น สิบหก ใช่ไหมคะ สิบหก ลบกับ หก เหลือ สิบ ก็เป็นค่าที่เขาให้มาค่ะ ทีนี้เราเหลือตัวเดียวค่ะที่ไม่รู้ก็คือตำแหน่งที่สี่ ก็ให้เป็น x ไปค่ะ ต่อไปโจทย์บอกว่ามีค่าเฉลี่ยเลขคณิตเป็น สิบ แสดงว่าค่าเฉลี่ยหาได้จาก เอ่อ ข้อมูล หารด้วยจำนวนทั้งหมดใช่ไหมคะ ทีนี้เรามีข้อมูลแล้ว มีค่าเฉลี่ยแล้ว มีจำนวนแล้ว แต่เราไม่มีข้อมูล ตำแหน่งที่สี่ ก็จะ เราก็จะมาหากันค่ะ ก็คือจะใช้ หก บวก หก บวก แปด บวก x บวก สิบหก หารด้วย จำนวนของข้อมูลก็คือ ห้า จำนวนค่ะ จากโจทย์ให้มาค่ะ แล้วก็เท่ากับค่าเฉลี่ยที่โจทย์ให้มาแล้วก็คือ สิบ ทีนี้เราก็หาเลยค่ะว่า x มีค่าเท่าไหร่ ก็จะใช้ ห้า หารอยู่ก็คูณขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็น ห้าสิบ แล้วก็จะเหลือเป็น หกบวกหก แล้วก็บวกแปด แล้วก็บวกสิบหก ก็จะได้เป็น สามสิบหก ค่ะ สามสิบหก บวกกับ x ห้า เราย้ายขึ้นไปก็เป็น ห้าสิบ ทีนี้ x เราก็จะเหลือ สิบสี่ อ่ะ เราได้ค่า x ออกมาแล้วนะคะ เราก็มาเรียงข้อมูลใหม่กันค่ะ ก็จะได้เป็น หก หก แปด x ของเราคือ สิบสี่ และตัวสุดท้ายก็คือ สิบหก ค่ะ จากนั้นเราก็นำข้อมูลนะคะ มาหา ก็คือจะใช้ข้อมูลลบด้วยค่าเฉลี่ยทั้งหมดยกกำลังสองนะคะ ห้า จำนวน ก็จะได้เป็น ข้อมูลตัวแรกของเราคือ หก ค่ะ ลบกับค่าเฉลี่ยของเราก็คือ สิบ ค่ะ ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกด้วยข้อมูลตัวต่อไปก็คือ หก ค่ะ ลบกับค่าเฉลี่ยก็คือ สิบ ยกกำลังสอง บวกกับข้อมูลต่อไปของเราก็คือ แปด ค่ะ ลบกับค่าเฉลี่ย ทั้งหมดยกกำลังสอง บวกกับ สิบสี่ ค่ะ ข้อมูลตัวต่อไปของเรา แล้วก็ลบกับค่าเฉลี่ยเหมือนเดิมค่ะ ยกกำลังสอง บวกกับตัวสุดท้ายค่ะ ก็คือ สิบหก ลบกับค่าเฉลี่ยของเราก็คือ สิบ ค่ะ ทั้งหมดยกกำลังสอง ทีนี้เราก็มาคิดทีละตัวเลยค่ะ วงเล็บแรกเราจะได้เป็น สิบหก ค่ะ วงเล็บที่สองก็จะได้เป็น สิบหก วงเล็บที่สามจะได้เป็น สี่ ค่ะ บวกกับวงเล็บต่อไปก็คือ สิบหก แล้วก็บวกกับตัวสุดท้ายค่ะ ก็คือ สาม ทีนี้พอเราบวกกันแล้วเราจะได้ค่าออกมาเป็น แปดสิบแปด ค่ะ ต่อไปเราก็จะนำไปเข้าสูตร เอส ดี เลยค่ะ จากโจทย์นะคะ เอ่อ จากโจทย์ที่เขาให้มานะคะ ก็จะได้เป็น เอส ดี เท่ากับ square root ค่าที่เราหาได้ก็คือ แปดสิบแปด นะคะ ทีนี้เราจะหารกับ n ลบหนึ่ง ค่ะ เหตุผลว่าทำไมเราถึงใช้ n ลบหนึ่ง เพราะว่าจากโจทย์กำหนดมาให้ว่าข้อมูลกลุ่มตัวอย่างค่ะ เราจะเห็นคำว่ากลุ่มตัวอย่างตรงนี้นะคะ จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมเราถึงใช้ n ลบหนึ่ง ค่ะ ทีนี้ n ลบหนึ่ง ก็จะเป็น เรามี ห้า จำนวนใช่ไหมคะ ก็จะเหลือ สี่ จากนั้นเราก็คิดคำตอบออกมาเลยค่ะ ก็จะได้เป็น โดยประมาณนะคะ เป็น สี่จุดเจ็ด ค่ะ คำตอบค่ะ